คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง ฉันได้คนล้างรถคนใหม่มาให้แล้ว อืม ฉันเพิ่งเปิดรับสมัคร คนล้างรถคนใหม่ ใช่ มีแต่จอดไว้ หาก็ได้ล้าง ขอบคุณคุณป้ามากๆนะฮะที่ซื้อให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณป้านะครับที่ปิดหมากเงาะ
ขอบคุณคุณป้ามาก
เหลือส่ำนั้นบ่แม่
แม่เรียกแต่ว่ากินนะอันนี้
ๆอืม
หายไปแล้ว
ประมาณท้องหน่อยหนึ่งแล้วยัง
เออทำเงาะนี่ ขอบคุณอะไรด้วยป้าที่ซื้อมาเงาะให้
ขอบคุณคุณป้าแล้วนะ
ยัง
พอดีบนบริข้างได้ค่าขายขาดเบิดคุณป้ามาปิดร้าน
ร้อยกินมา
ปิดร้านให้ค่ะ
ลองกองเขา
ให้อยู่ดีมีแห้งให้รุ่งให้เรื่อง
เดี๋ยวลองกองก่อนแซ่บแล้วมันใหญ่เนาะ
ให้เจริญ แม่นคือประมาณ
ดอย บ่สบายมาหน่อย
ใช้เห็ดเอง
แม่ เบาะรถนี่ระวังเปียกเด้อ เอาถุงยางมารวม นางม่วนแล้วฮะเนาะ สงสัยนางม่วนเอา ไปม่วนจั่งใดว่าเหือแตกสะสะ หือ
มาผ่านนะครู
เออ สีดขึ้นก่อน สีดขึ้น อิหยังวะ อันนี้มันคือเน่านะนี่ อันนี้นะ หมดแล้วสิ เปิดฝาท้ายลงตี เปิดฝาท้ายลง บ่ฮักกัน เป็นหยังคือทำให้รัก น้องแมวบ่ฮัก เป็นหยังจั่งมาหลอกกัน ตอกเสาเข็มสร้างตึกชีวิตกับแมวตั้งนาน คนอื่นพัวพัน ก็มาทิ้งกันซั้นบ่ งำ งำนี่ บักงำนี่ งำนี่ ใจดำดำดำ เอาหยังน้อเฮ็ดหัวใจ แผลเจ็บที่มีมากมาย มันเผยใจแมวได้พอ บ่มองเขาสิเปิดฟ้าท้ายนี่ แล้วก็สีไหลลง <coughs> แม่ระวังมันระวังพริกระวังวิกเพิงเด้อ
บ่บ่
มันสีมามันวิกพอสิเพิงซะ บ่ฮู้มื้อใด สิหายใจดำละน้อ ให้พี่ตายไปพู้นบ่ถึงจะพอ ให้แมวเห็นใจ มาไวมาไวล้างรถนี่ไว เร็วๆทั้งผัวทั้งเมียหั่นแหละ เอา อย่าว่าสิจอดรถอยู่หันบ่เข้ามา ใจดำดำดำเอาหยังน้อ ทำหัวใจ แผลเจ็บที่มีมากมาย มันเผยใจแมวได้ พอ บ่ฮู้มื้อใด สิหายใจดำละน้อ ให้พี่หายไปพู้นบ่ถึงจะพอ ให้แมวเห็นใจ พอล้างออกมาก็ใหม่ขึ้นมาหน่อยๆหนึ่งโหลดเฮาก็เลย อยากไปทำสี แต่ไม่มีปัญญา <coughs> แล้วบอกมันลอกมันคูออกมาละสีมันนะ อีเฒ่าเฮา สู่งานคือยังนี่ มาดามมาล้างเร็วๆ วีโก้แชมป์สองพันสิบสอง ตอนนี้สองพันยี่สิบห้าสิสองพันยี่สิบหกนะ จักเท่าใดปีนะ ที่เราซื้อมานี่ก็สิคือสิแม่นมือสามมือสี่ แต่ว่ายางยังไม่ได้เปลี่ยนจักเทื่อพี่น้อง ยางยังไม่ได้เปลี่ยนสักครั้ง หูลมมันบักแฮงแม่เอ้ย เออ เครื่องแห้งอะลี คุณป้าซื้อให้ลูกได้นี่แม่ อืม ขอบคุณคุณป้าหลายๆด้วยครับ นี่ในแขนนี่กับคุณป้า เครื่องฉีดน้ำแล้วก็คุณป้า ในสายผัวมึงน่ะมาล้างรถให้กูนี่ ล้างเสร็จเรียบร้อยก็ใหม่เอี่ยมขึ้นมาทันทีเลยจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ยคอยละเข้าใจว่าร้านสาวข่อยสิมาอันล้างรถให้ เพราะว่ามากุมสี่กับผัวอยู่ในตูบนี่
สี่นะ
สร้างเอ้ยมาเบิ่งคนสี่กัน
ตัวมาสี่
อยู่ในตูบนี่
ไอ้ก็มาสี่ไอ้คอยแน่
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องป้องปลายหวานฉ่ำเนาะ อืม นี่ก็จะเป็นเด็กเลี้ยงงัวของเฮา บักล่าง มึงรู้สึกแน่ได้ที่แบบว่าเมียญาติกันอยู่เดียวเลยนะ
ฮะ
สนีแย่งกันมึงนะแย่งมึงนะ แต่บ่แพ้กระเทยอย่างแม่กู
จักซื่อๆอยู่
อืมซื่อๆอยู่มันวะ ทางนี้บ่ได้ซื่อๆบ่งืองักอยู่แม่นบ่
เอองักอยู่ค่ะ
แนวใดคะ
มีอะไรมากมาย
บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย
เนี่ย
สี่กับบ่สี่ ซื่อๆอยู่
โอ้ยยังกระเวนไฟสิไปฉี่คุณอาวก็ได้
กูบ่เชื่ออีกแล้วว่ามึงบ่เคย มึงเว้ามาว่ามึงบ่เคยมึงสาบานแม่
เอาแต่กลางคืนบ่กลางเว็น
ถามมันหันหน้าไปถามมัน
บ่ เคยบ่
มันก็สิบอกอ๋อ
บ่
ข้อยน่ะไร้เดียงสาคือยัง innocent
คอยไอเดียงซ้ายคอยบรรลุอีหยัง
เหลือเกินเพิ่นสิไปเชื่อหัวมันระดับนี้ มันแฮ่งตำนานแล้ววะอีนี่นะธรรมดาบ่อืม
เป็นอะไร
ซุมื้อนี้แหละมันเบิดฤทธิ์นะ
เบิดฤทธิ์แล้วบ่
ทำงานอะไรคะ
ก็ขึ้นไปเทให้แบะกินก่อน
มันชิเมื่อเดี๋ยวชิมาแต่งเครื่อง
แต่งเครื่องใส่ กูสิไปบ้านคันธจารย์นั่นนี่
หนูไปนะ
มึงสิไปอยู่
ไปรถยังคะ
ไปรถจักร
ไปค่ะ
มึงสิไปกับพวงบ่
นี่
เอาไปติเขาสิกินวันเกิด
ไปเปิด คุณอาชิไปกับอีแม่บอกว่าพัวนุ่มบ่ว่างวันนี้นะ
เอา
แต่หนูสิขี่รถจักรไปนะคะ
โอเคพี่น้องเก็บภาพส่ำนี้แหละเล็กๆน้อยๆ เอื้อย เอื้อย น้ำข้อนเบิดแล้วมึงคือบ่มาเบิ่งปลานี่บ่ <coughs> อืมงามอีหลี